กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่องบ่าว เตชิน
ไปดีพี่น้องกินข้าวกันเด้อจักจัน
กินข้าวเช้า
กินข้าวเด้อ
ป้าเท่าเท่าพอ
กินข้าว
ญาเท่าเนี่ยจักจันน้องใบม่อนไปติดแต่เด็กพุ่น
จักยัน
พี่น้องเอ้ยมันเด็ก
ติดเอาเอง
แม่นบ่ได้ซื้อ ติดเอาเองไปติดเมื่อเช้านี่แหละ
ติดอยู่ติดอยู่โรงเรียนติด <laughs> ยันอยู่โรงเรียน
ติดโรงเรียนได้จักจันแปดสิบกว่าตู่ ป้าเท่า ผู้อยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ต่างประเทศคิดฮอดบ้านเบิ่งเด้อนี่
มันกระโดดห่อพี่น้อง
อาหารบ้านเฮา
นี่มันกระโดดห่อเลยลูก
แม่นเพิ่นเฮ็ดแจ่วชมแจ่วปลาแดกผักคุยเพิ่นกระพู
นี่
ผักกระโดน
น้ำมันใจ
ผักหนังเลิศ ผักเสริมอยู่ถาดนะต้มไก่เนี่ยพี่น้องเอ้ย อาหารเช้า
อืม
ว้าทาง ทางนี่เอาจักจั่นไปจีพี่น้องเอ้ย
สามตัวเลยเด้อ
ผู้
เบิ่งให้แน่
คีบเอาจักจั่นน่ะไปจีพี่น้อง จีกินน่ะมันแซ่บเพิ่นว่ะ
เอาตัวหนึ่ง
โอ้ยบ่ทันครัว น้องนะเที่ยวแต่เอาไปจี้เลยนี่
ก้อน
ปิ้งจักจั่นเพิ่นว่า <laughs> ปิ้งเอามันจังแซ่บเพิ่นว่าโอ้ยจะน้อยแม่สิครัวให้ กินบ่เบิดดอกหั่นนะ ได้บักหลายก็เจ้าขายตลาดละสามสิบห้าโตโตสิบพันพี่น้อง เอาไปติดได้แปดสิบปลายคันแม่นขายเป็นเงินหอยได้สาวกว่าพันพู้นแหละได้ตกอีกแล้วหั่นนะ มันสิไหมแล้วฮะลูก
เอาแน่
ย่าเท่าก็มากินน้ำ กินจักจั่น จักจั่นน้องใบม่อน
จับน้ำพักเอ๋อบ่ต้องรักแก้วแดง
จำน้ำพักเอาบอก
อืม
<laughs> มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกัน
ใส่มังไหนหนึ่ง
ยังเอาตัวนี้นะ
นิดนึง
ยังนิดหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวเช้า ไม่ได้กินดอกจักจั่น กินต้มไก่ โอ้ย ลูกเสียไปใส่ยัง
ยัดใส่หนัง
บ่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 ใส่ลูกสิเจ็บท้อง
เว้ยใช่แล้ว
บ่แม่นแนวมันพี่มาจ้ำแจ่วพี่ บ่แม่นแนวมันบ่วงกลับมาเดียวบ่
นี่คือตัวผู้ลายเนาะ
ตัวผู้ร้าย
ห้องเสียงหลัง
ฉันได้เอาไว้ให้หมด อ้าวกินเองพี่เรา
บ่โคไว้เถอะ
หอมตัง กินไปแล้วก็หอมตัง ตังติดจักจันจนว่าเหนียวเวิด มื้ออื่นให้บ่าว เตชินไปติด กับน้องใบหม่อน
ที่เธอรักคนนี้
มาอันบอกพี่อย่างให้บอกไปโลด เอาลูก ไปโลดกับลูก ติดบ่เทิง นั่นมันนั่นมันกระปังอยู่
มาอย่างๆยังบ่ถึง
ไม้ขดชะลองง่องอยู่ จะเอาไม้มาได้ไง
เอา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 ยังหมาเนี่ย
ลุกเลย
ชุบเลยบ่ปิ้งปิ้ง
กิน กินจักจันกิน
ปิ้งเอา
บ่อยากกินยิบ
โอ้ ยเอาเหงามันนอนมึงเลย
อืม หอนมือ
อืม อืม
กินข้าวปลาหลุงเบิ่งอยู่เด้
สบายดีไหม
สบายดีปลาหลุงไหม
สบายปะลุง
กินข้าวนำ น้องเทนลั่นเด้อ กินข้าวเช้า กระปิ้งจักยัน
ใบม่อนใบม่อน
ใบมอนนะเอ้ย
อืม
เมลอนมาแต่ง
ไม่หมอนไปโรงเรียน
เมลอนเป็นไง
ลองเทียนแล้ว
แตงแตะเพิ่ม
เบิดแล้ว
หมดแล้วลูกเอาตัวได้อันนี้เนาะ เออหมักพัก
กินเก่ง
อืม
สดน้ำสดน้ำ
อืม
อืมเอิ้นปลาลุงกินข้าวหน่อยติ กระปิ้งจักจัน
ไอ้ลงกันเขาก็ปึงจักจัน
แซ่บหลายบ่
แซ่บหลาย
อะไร
อืม
กินหลาย
กินตัวไม่ไหม้นะตัวมันนั้นเนาะถ้าห่อมันตายใช้น้ำเลย
เอาล่างเหรอวะอย่าง
แม่อยากกินอันนี้
บัตรสินมาแล้วจกกิน ในกระปุก
แม่อยากกินอันนี้
จับข้าวบ่ อืมแซ่บบ่
อืม
อืม
โดยอะว่า
บอกอืม มึงจ้องไว้ให้น้องให้เอื้อยก่อนทำในพอ
ที่เราไปใช้บองเหียนบ่ หึ
ไปโรงเรียนแล้วมันไป
อันนี้ไว้ให้เอื้อย ได้จักจันแปดสิบโถแปดสิบสามโต ท่านชื่อกับชาวก็ผันแก้วก็บ่ยับมาทางอีพ่อนะ
เด็กต๊อกเลย
ใส่ขันอย่างบอกยัง อันนี้ดิบไว้ให้เอื้อย แม่สือเอาไปคั่ว
อืม
เจ้าก็กินนั่นก่อน
เราเสียนที่เราทุกข์
แซ่บบ่อาจารย์ปิ้ง
ปีปีตกลงลุ่มกูจี้เอา
แม่
ช่วยๆมาในห้องฉันนั่นนะเมื่อเข้าเหียนอยู่ก็โอ้ได้ยินยินแต่เสียงจักจัน อยู่เหียนประถมเนี่ยเข้าบ่ได้
เขาอัดประตูบ่
งานประตู หลังเมื่อเช้าแล้วเข้ามาไข่ไหลแล่ไข่พวกไข่เครื่อง ผัดนักเรียนมาเข้าเหียนเขาอยู่
แล้วที่ไหนใครเคยงานบอก
มันก็คือกระเจ
อะไรมัน ใจว่าใครพี่เนาะ
กระเจ
บ่อนเขาอีดำยังใครทางเจ็ดเขาเห็นตัวนี้เนาะ
งานโรงเรียนตัวนี้ไม่ใช่กระแจ ไล่ทางเขา คันใดเขาทางเข้าทางเหินเป็นที่นอน
หมดแล้วอยากกินอันน่ะ
อืม อืม
อืม ผิดน้ำบ่ เอาโชดเชื่อทั้งต้นมันจะ กินข้าว มึงก็
นักมันเข้าลูกเลย
นะ
แค่เป็นแก้วนะอันนี้ดำที่ปีเลย
แก้วน้ำพัก
มันพัก
แม่บ่แหละ
แค่ไม่จำตัดจัน
เอาว่าจะแก้วน้ำ แก้วน้ำพัก กีบเด็กอันนั้นบอจานมาใส่
เจ็บ
เจ็บไหม
โอน
เอาไปแหละ
อืม
กินมาใส่ไก่ โอ้มัน
บอกกิน
นี่เอารส
เดี๋ยว
มันมันอากาศหนาว
พบอะไรที่เรา กินจักจั่นเหรอ
ยังอยู่ยังบ่เบิด ก็พ่อว่ากินบ่ได้ มันมีแค่ย้
แซ่บนี่จักจั่น
ำย้ำพักบ่ได้เหรอ บ่แซ่บเลยเหรอ ย้ำพักบ่ได้
แซ่บอยู่มาจ้อย
อย่าเลย
เป็นยา
อย่าเลยนะ ยาพยุงอเมริกาเฮ้ยยากไอ้ น้ำมูกไปติด ไปแต่เด็ก
มันเป็นไก่กับตัวอ่อนมันเนาะ ตัวอ่อนในสุดกันแหละ มันแซ่บด้วยกัน
อืม เล็กเล็กประการ ได้เจ็ดแปดชิปแล้วว่าคืนหนึ่ง
อืม
มันมันหัวยอดนะ
ได้เลย
ก้านเรื่องเรียนนี่แหละ
อืม
ต้นตก
กั้นก็ได้เมื่อคืนมันไม่ไปฝนตก
ก็เดี๋ยวก็ตกอีกคน
จังมันไปไปมันว่าว่าฝนตกแห่งไปแล้วมันว่าฝนตกเลยออก
ไม่ต้องวันถึงเนาะ
ยังเขาย้อนอยู่ในใจ
ในนี่นะในโรงเรียนนี่แหละจักจันนี่แหละจักจันอ่อนนะ ตัวอ่อนมันนะ
แล้วงอนี่เขาบ้านแม่อี
อืม เป็นยังจักจันลายเป็นยัง คึมคึมอย่างนี้เลย มันบ่แดดจักจันบ่รักแท้
แล้ว เออ
จงมาให้ปวด ติดกับ มาโรงเรียนว่าอยากกิน จงไว้เห่าเด้อผมว่าแม่ว่า เลือกกินก่อนจะสิจง โอ้เอาไปหา เอาไปหาเลยเพิ่นว่า
มาบ่ได้กินให้บักง่าย
มาเอาไปกินพอดีให้แม่สิกลัวไหมเพิ่น น้องกินช่องตัวต้องช้ำโตแล้วเอาไปจี้ จี้กิน เกี่ยวกับผัก
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
และ ชะออนจะพัก
มานั่นออกมาเผา
ชะออนจะพักพักมาชวนเขาเองพักธรรมชาติ
มากนี่ก็ได้ไปเมืองนอกนี่แล้วเนาะ
พักเสริมพักอันนี้ ไม่ใช่คุณใช้คุย พักกระโดน กันอยู่ในชวนเนี่ยเอามาปลูกไว้ ห่อจักจัน แซ่บ พักมันนางเลิศ พักเสริมพัก นี่กับพักกระโดนกันกระโดนน้ำ
จักจั่นเป็นจักเดือนร้อย พอจักเดือน
บ่ได้อะไรนะเดือนเดียวนะก็เบิดแล้ว
เดือนเดียวก็หมดเนาะ
แม่น ได้ไข่มันอันนั้นแล้วก็ยาแล้วคนก็กินบ่เฮิงคันกินเท่านึงช่องเทื่อแล้วก็อิ่มละ บ่ยากหลายเทื่อ อึ้ง น้องมาฮอนนี่เขาก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พบพ้อกันคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าว เตชินในเด้อพี่น้อง สบายดี